สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ Learn English Together เรามาเรียน ภาษา อังกฤษด้วยกันนะคะ ในวันนี้เราก็มาในเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เราก็จะมาอธิบายคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ยกตัวอย่างประโยคด้วยค่ะ เอาละงั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากคำแรกนะคะก็คือคำว่า relationship relationship ก็คำนี้นะคะแปลว่าความสัมพันธ์ นอกจากจะเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รักแล้วนะคะคำนี้ก็ยังหมายถึงความสัมพันธ์ในด้านอื่นก็ได้ เช่น ความสัมพันธ์องค์กร บริษัท ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ relationship เราจะ stress ที่พยางค์ที่2นะคะ ก็คือ la lay เราก็จะขึ้นเสียงสูงไปก็จะเป็น relationship ถ้าจะบอกว่าเรามีความสัมพันธ์อยู่นะคะ เราก็บอกได้ว่า I am in a relationship. I am in a relationship. ก็น่าจะเคยเห็นเนาะแบบใน Facebook ใช่ไหมคะ in a relationship ก็หมายถึงคบหากับใครอยู่ ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดี แล้วเราก็กำลังประคับประคองความสัมพันธ์นั้นอยู่นะคะ เราก็บอกได้ว่า I try to work at a relationship. I try to work at a relationship. Work ในที่นี้นะคะก็อย่าไปแปลตรงตัวว่าทำงานเนาะ เราก็แปลว่าพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ของเรา และถ้าความสัมพันธ์ของเราไปได้ดีนะคะ รักกันดี เราก็ใช้คำนี้ได้เลยค่ะ I have a healthy relationship. I have a healthy relationship. คำว่า healthy โดยทั่วไปแล้วก็จะแปลว่าสุขภาพดีใช่ไหมคะ ดังนั้น healthy relationship ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ไปได้ดีนั่นเอง ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ต่างๆกันนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ได้ เริ่มจากคำแรกง่ายๆเลยน่าจะเคยได้ยินกันก็คือ boyfriend boyfriend ก็หมายถึงแฟนนั่นเองนะคะ แฟนที่เป็นผู้ชาย ถ้าแฟนผู้หญิงเราก็จะบอกว่า girlfriend girlfriend ถ้าเกิดเรากำลังคบหากับใครอยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะระบุเพศว่าเป็น boyfriend หรือว่า girlfriend เราก็สามารถใช้คำว่า partner ก็ได้นะคะ อ่านไปด้วยกัน partner ก็จะหมายถึงคนที่เราคบหากันอยู่นะคะ ซึ่งมีนัยยะเหมือนเป็นคู่ชีวิตอะไรแบบนี้ด้วยคำว่า partner ในบริบทที่เกี่ยวกับความรักนะคะ ก็คือคนรักถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในบริบทอื่นก็อาจจะหมายถึง คู่หู คู่หูที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน เอาล่ะ เราไปกันต่ออีกคำหนึ่งนั่นก็คือ significant other significant other Significant other ก็หมายถึงคนที่เรามีความสัมพันธ์แบบโรแมนติกด้วย คนที่มีอิทธิพลแล้วก็มีความสำคัญในชีวิตเรา ก็คนรักนั่นแหละค่ะ และอีกคำหนึ่งเนาะ lover lover แปลตรงตัวก็คือคนรัก แต่คำว่า lover จะหมายถึงคนรักที่ไม่ได้แต่งงาน มีนัยยะว่าไม่ได้เป็นคู่ชีวิตแบบ partner นะคะ บางทีเราก็จะเห็นคำว่า secret lover ก็คือคนรักแบบลับๆ ประมาณว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะ มี partner อยู่แล้ว แล้วก็ไปแอบมี lover แบบนี้นะคะพอทีนี้เราเริ่มจริงจัง เริ่มจะคิดถึงเรื่องแต่งงานอะไรกันแล้ว เราก็จะมีคำว่า fiancé ที่หมายถึงคู่หมั้นชาย และอีกคำหนึ่งค่ะ คู่หมั้นหญิง fiancée ออกเสียงเหมือนกัน ต่างกันแค่ตัวสะกดนั่นเองนะคะ fiancé ถ้าเป็นคู่หมั้นหญิงก็จะมีตัว e 2 ตัว หลังจากหมั้นเรานะคะแต่งงานก็มีคำว่า husband husband หมายถึงสามี และ wife wife ภรรยานั่นเอง แต่งงานแล้วเป็นคู่ครองคู่สมรสนะคะ แต่ว่าเราไม่อยากระบุเพศเนาะเป็นผู้ชายผู้หญิง เราก็บอกได้ว่า spouse spouse เราก็อาจจะเคยได้ยินเนาะวีซ่าคู่สมรสเขาก็จะเรียกว่า spouse visa นั่นเอง ต่อไปเราไปดูวลีที่น่าสนใจแล้วก็ตัวอย่างประโยคกันค่ะ Have a crush have a crush have a crush วลีนี้นะคะก็แปลว่ามีความรัก หรือว่าแอบรัก ปิ๊งกัน มีความหมายเป็นในแนวของ puppy love ตัวอย่างเช่น I've had a crush on Jane since high school. I've had a crush on Jane since high school. ฉันปิ๊งเจนตั้งแต่อยู่มัธยมแล้ว ต่อมาค่ะ นั่นคือ love at first sight love at first sight ช้าๆเนาะ love at first sight น่าจะเดากันได้เนาะ first ก็หมายถึงแรก sight ก็หมายถึงการมองเห็นดังนั้น love at first sight ก็หมายถึงรักแรกพบนั่นเอง ตัวอย่างประโยคนะคะ Jane is my love at first sight. Jane is my love at first sight. Jane เป็นรักแรกของฉัน การออกเสียงคำว่า first ให้ถูกต้องนะคะ ก็อย่าลืมออกเสียงท้ายเนาะมีสองเสียงมี s และ t first first เอาล่ะ ไปที่วลีต่อไปค่ะ settle down settle down settle down ก็หมายถึง สละชีวิตโสดลงหลักปักฐานเริ่มใช้ชีวิตคู่ทำนองนี้นะคะ ไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจ I'm not ready to settle down yet. I'm not ready to settle down yet. ก็แปลว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานนั่นเอง ต่อมาค่ะก็คือ fall for. Fall for หมายถึงตกหลุมรักนะคะ บางทีเราก็เคยได้ยินว่า fall in love. I think I have fallen for you since the day we met. I think I've fallen for you since the day we met. ก็หมายถึงว่าฉันคิดว่าฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่วันที่เราเจอกัน ก็เอาไปใช้กันเนาะ fall for ในที่นี้นะคะเป็น fallen เพราะว่ามันมีเรื่อง tense มาเกี่ยวข้องเป็น present perfect tense นั่นเองนะคะ หมายถึงความต่อเนื่องว่าฉันชอบเธอ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงความต่อเนื่องว่าฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่ตอนนั้นแล้ววันที่เราเจอกันจนถึงตอนนี้ก็ยังตกหลุมรักอยู่นะคะคำต่อไปค่ะ propose. Propose เป็น verb นะคะ หมายถึงขอแต่งงาน ยกตัวอย่างเช่น Really, did David propose to his girlfriend yesterday? Really, did David propose to his girlfriend yesterday? อ๋อจริงเหรอ เดวิดขอแฟนเธอแต่งงานเมื่อวานนี้ Propose นะคะ ก็หมายถึงการขอแต่งงาน หรือว่าเราจะมีอีกวลีหนึ่ง นั่นคือ pop the question. Pop the question หมายถึงการ pop เนี่ยก็นึกภาพนะคะ pop เหมือนพูดขึ้นมา question ก็คือคำถาม แต่ในที่นี้นะคะ pop the question ก็หมายถึงการถามคำถามอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆเลย พอจะเดาได้ไหมคะว่าคืออะไร นั่นก็คือการถามว่าจะแต่งงานกับฉันไหม Will you marry me? ตัวอย่างเช่น John is going to pop the question tonight. John is going to pop the question tonight. ก็หมายถึงว่าจอห์นเนี่ยจะถามคำถามพิเศษนั้น คืนนี้คำถามที่ว่าก็คือการถามว่าจะแต่งงานกันไหมนั่นเอง ต่อมาค่ะก็คือ to be taken. To be taken หมายถึงการที่เราถูกเป็นเจ้าของแล้วก็คือเหมือนมีแฟนแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่โสดเนี่ย นอกจากจะบอกว่า I'm not single แล้วนะคะ ที่แปลว่าไม่โสดเราก็จะบอกว่า I'm taken ก็ได้เนาะหมายถึงว่ามีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้ว ยกตัวอย่างเช่น I'm not single anymore. I'm already taken. ฉันไม่โสดอีกต่อไปแล้ว ฉันมีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้ว นั่นเองนะคะ I'm taken. ต่อมาก็คือ to be engaged. To be engaged คำว่า engaged นะคะก็จะหมายถึงมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกัน แต่ในที่นี้ก็จะหมายถึงหมั้นแล้วนั่นเอง เช่น Look at your finger. You are engaged.
Look at your finger. You are engaged. ดูที่นิ้วของเธอสิ เธอหมั้นแล้วนะคะ You are engaged. หรือถ้าคุณหมั้นแล้วคุณก็บอกได้ว่า I am engaged. ต่อมาค่ะ ถ้าหมั้นแล้วก็แต่งงานใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า get married. Get married. I can't keep calm. I'm getting married. ก็แปลว่า ฉันใจเย็นไม่ได้แล้วคำว่า calm ก็หมายถึงใจเย็นนะคะ I'm getting married. ฉันกำลังจะแต่งงาน ถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะ คุณก็สามารถพูดได้ว่า I'm married แบบนี้ก็ได้ และถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วเลิกแล้ว เราก็ใช้คำว่า get divorced. Get divorced. Andy and Joe are getting divorced. Andy และ Joe จะหย่ากันนะคะ divorced ก็หมายถึงหย่าวิธีการออกเสียงนะคะ เสียงท้ายเห็นตัว ed ใช่ไหมคะ divorced เราจะออกเสียงเป็นเสียง t เนาะ เป็น divorce แล้วก็เติมเสียงเถอะเข้าไปอลองฟังอีกครั้งค่ะ divorced ส่วนคำข้างบนเมื่อกี้ลืมพูดคำว่า married ออกเสียง d เบาๆตอนท้ายเนาะ เพราะว่ามันลงท้ายด้วย ed ก็เป็น married คำต่อมานะคะก็คือคำว่า cheat on. Cheat on. Cheat ปกติแล้วนะคะก็จะแปลว่า การโกง พอมาในบริบทของความรักเนี่ยคำนี้ก็จะหมายถึงการนอกใจนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น I can't believe you cheated on me with my best friend. ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอนอกใจฉันกับเพื่อนรักของฉัน ตัวอย่างก็brutal มากๆ <laughs> ค่ะ ไปกันต่อเนาะกับคำว่า have an affair. Have an affair. Affair ในที่นี้ก็คือชู้นั่นเอง เช่น Is it true that Jason is having an affair? Is it true that Jason is having an affair? ประมาณว่าจริงหรอที่เจสันนั้นกำลังมีชู้ ไปดูวลีเก๋ๆกันต่อนะคะกับอันนี้เลย out of one's league ไม่ได้อยู่ในลีก <laughs> หมายความว่าอย่างไร ก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะแล้วพร้อมคำอธิบาย Kate is too pretty. She's out of my league. Kate is too pretty. She's out of my league. ก็คือการที่คิดว่าคนคนนั้นหน้าตาดีเกินไปหรือว่าดีเกินไปยังไงก็ตามที่คงจะไม่มาเดทกับคุณหรอก ก็เนี่ยแหละค่ะ out of one's league สุดท้ายแล้วสำหรับคนโสดบ้างเนาะมีแต่ศัพท์เกี่ยวกับความรักใช่ไหมคะ ถ้าโสดก็นี่เลย single and ready to mingle. Single and ready to mingle.
Mingle ก็หมายถึง socialize หมายถึงการเข้าสังคมนะคะ ดังนั้นการที่คุณ single and ready to mingle ก็หมายถึงว่าคุณน่ะโสด แล้วก็พร้อมที่จะไปเจอคนใหม่ๆแล้ว ยกตัวอย่างเช่น John is now single and ready to mingle. John โสดแล้วนะตอนนี้แล้วก็พร้อมที่จะไปเจอคนใหม่ๆแล้ว เป็นยังไงบ้างคะกับคำศัพท์แล้วก็วลีประโยคภาษาอังกฤษที่เอามาฝากกันคราวนี้ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะแล้วคราวหน้าจะเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย